อยากไป
มาเร็ว
นาดาวเร็วๆไอ้นี่ไงกำลังมานี่ไง
มาเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้มาคำชะโนดนะคะ
อือหือไป
นี่นะคะอันนี้ลากยาวมาก
นี่ต้นคำชะโนด นี่ผู้ใหญ่เปิ้ลมาแล้วไปไปเยืนกับน้องไป
พี่กับน้องป่ะน้องเป็นอะไรลูก
เป็นหิวน้ำ
หิวน้ำ
มีความเป็นสีก็หันหน้าพวกเราตัวเรา
ไปรีบเดินรีบกลับไปรีบเดินไปเลยอดทนเมื่อกี้ไม่คิดแล้ว บรรยากาศ
อะไรแดง
ไปเลยไปเลย ห้ามปีนป่าย
ๆลูกอะไร
ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะรากใหญ่มากเลย
ปีนป่าย
มันมันทางมันแปลก
ก็สูง
ข้างล่างมันจะเป็นน้ำเปิด
ข้างล่างเลยเป็น
รากน้ำแอ่งน้ำน้ำไม่ท่วมนะ คนมาเยอะเลย มานั่งกราบไหว้นี่แป๊บนึงเลย
ไหนไทยอันรูปให้ครูกับปูกับตากันดู ให้ตาอยู่น้ำกระโดดถ่ายรูป ตรงไหน
ไม่ระดับน้ำ
ไป
ไปนั่งเลยเร็วๆโอเคขอบคุณก่อน